สวัสดีนะครับทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com รายการดูดวงชะตาโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์ดูดวงชะตาจากวันเดือนปีเกิดจังหวัดที่เกิดเวลาที่เกิด คำพยากรณ์ดูดวงชะตาต่างๆเป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไปตามหลักธรรมะทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่งท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆท่านใดสนใจดูดวงชะตาบุคคลนะครับก็ติดต่อมาหาอาจารย์ได้ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอดดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล นะครับดูเลขทะเบียนรถดูบ้านเลขที่
สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ นะ หมอฤทธิ์ผ่าดาวนะครับ ดูดวงชะตารายวัน นะ ในดวงชะตาวันนี้นะครับ ประจำในวัน พุธนะที่ 8 กรกฎาคม 2563 ขึ้น แรม 4 ค่ำเดือน 8 ปีชวด นะครับ ตามปฏิทินโหร วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ เพราะว่าเป็นวันอุบาท นะครับ อุบาทก็ไม่ดีอยู่แล้ว นะแต่สามารถสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ ถือว่าเป็นมงคลในดวงชะตา สำหรับผู้ที่ฝัน นะครับ ผู้ที่ฝันในแรม 4 ค่ำเป็นความฝันดีหมดทุกอันนะครับ ถึงแม้ว่าฝันร้ายก็จะกลายเป็นดี นะครับ ก็ถือว่าเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณนะ สำหรับ ผู้ที่นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันพุธ มีสุขมาก สระหัวใหม่ในวันพุธจะเป็นความตัดผมใหม่ในวันพุธจะเกิดทะเลาะวิวาท ตัดเล็บวัน พุธเจริญสวัสดีทาน้ำมันในวันพุธมีสิริสวัสดี นะครับ โอเคนะในดวงชะตานะครับมาถึง ช่วง เสี่ยง CMC ประจำวันกันก่อนเลยนะ CMC ประจำในวันนี้ได้ ใบที่51โชคชะตาในช่วงนี้สรรพสิ่งไม่ได้ดั่งใจ นะครับท่านจะต้องใช้ความเพียรความพยายามให้มากนะถึงจะดีนะครับสิ่งที่ดีกำลังจะเข้ามานะสิ่งที่ท่านคาดหวังหรือปรารถนายังมีอุปสรรคนะครับยังไม่ค่อยสมหวังเท่าที่ควรในด้านความรักนะครับ เป็นช่วงเวลาที่มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาท่านจะต้องอดทนรอคอยอีกไปสักระยะหนึ่งในด้านความรัก ธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ นะครับก็ไม่ค่อยดีนัก การงานนะยังไม่สามารถหางานทำได้นะครับต้องรอไปสักระยะหนึ่ง คะแนนสอบของท่านก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะ ประจำในวันนี้เรื่องคะแนนสอบต่างๆนะครับ โอเคนะมาถึงดูดวงชะตาช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดย์กันเลย นะครับในดวงชะตาเนี่ยประจำในวันนี้ สีที่ควรเว้นให้เว้นสีชมพูนะครับเว้นสีชมพูสีที่ดีประจำวันสีเขียวสีฟ้าสีดำสีส้มเป็นต้น สีที่ดีสุดในวันนี้ก็คือ สีชม ไม่ใช่แหมสีนะเห็นมาชม สีดำ สระอีขึ้นสูงนะรู้ว่าสีแหมไปใหญ่เลย สีดำ นะครับ สีดำนะสีทองสวิตได้สีโกโก้ได้นะครับ แล้วก็สีขาวสีครีมได้ นะในดวงชะตานะครับ ทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกเป็นทิศที่เป็นมงคลประจำในวันนี้ นะครับในดวงชะตาเนี่ยปรากฏการณ์ วันนี้ก็ มีอิทธิพลดาวพระจันทร์ย้ายราศี นะครับในดวงชะตาเนี่ยดาวจันทร์จะย้าย เวลา 11:19 น.นะครับดาวจันทร์ก็ไปก่อนระวางศุกร์เป็นเทสตรีแห่งฤกษ์ เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณต้องเดินทางถึงจะดีพบปะคนเยอะก็ดี นะครับคุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้าม นะถ้าเสี่ยงโชคเล่นการพนันก็มีโอกาสที่จะถูกด้วยเช่นกันอันนี้ก็แล้วแต่ นะครับชาวราศีกุมและสิงห์มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆแล้วก็จะมีลาภปะเข้ามาที่ดีด้วยเช่นกันนะครับ <coughs> ดวงชะตาประจำในวันนี้สำหรับคนที่ไม่ดีก่อน ก็คือคนที่เกิดในวัน อังคารคนเกิดในวันอังคารเนี่ยนะครับผู้ชายที่ผิวสองสีนะรูปร่างท้วมพูดจาไม่ค่อยเพราะ นะครับถ้าเป็นผู้หญิงก็มีลักษณะคล้ายๆกัน จะนำความเดือดร้อนหรือเรื่องเสียหายมาถึงเจ้าชะตาหรือเจ้าชะตา นะครับมีความมุ่งมั่นตั้งใจเกินไป นะครับจนไปละเมิดสิทธิของคนอื่นเนี่ยต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับระวังอุบัติเหตุเกี่ยวข้องกับ เครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกต่างๆ ด้วยเช่นกันนะครับคนเกิดวันอังคารชาวราศีเมษแล้วก็ชาวลัคนาราศีพิจิก ด้วยนะ วันที่ดีที่สุดนะครับ ต่อมาเลยก็คือคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน คนเกิดวันพุธกลางคืน ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ คุณจะมีโชคลาภ หรือได้รับผลประโยชน์จากอบายมุขต่างๆ ความเชื่อหรือความศรัทธาในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะจะนำพามาซึ่งโชคลาภ นะครับ ผลประโยชน์ผลตอบแทนที่ดีให้กับเจ้าชะตา นะ ต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ในวันนี้คุณจะเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาต่างๆที่เข้ามาอย่างรวดเร็ว นะครับ จนแทบตั้งตัวไม่ค่อยทันนัก มาอย่างเร็วเลยนะ ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงคนเกิดวันอาทิตย์ ชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์ ดวงชะตาคุณนะครับ กับราศีกรกฎด้วยนะ ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายนะครับ ก็จะเป็นคนที่ลักษณะใกล้เคียงกัน เรียบร้อย ให้การช่วยเหลือสนับสนุนในทุกๆด้าน นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคนที่รูปร่างผอมบาง ใบหน้ารูปไข่ ผิวขาวหรือขาวเหลืองก็ได้ <coughs> นะ ในดวงชะตาคุณนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธ คนเกิดในวันพุธเนี่ย เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อนะครับ กับสังคมคนรอบข้างมากขึ้น หรือมีเกณฑ์การทำเอกสารสัญญาต่างๆก็ได้ ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ เจ้าชะตาจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนยำเกรง สามารถทำในสิ่งนั้นได้ นะในดวงชะตาของคุณ มีโอกาสได้ขยับขยายด้วยนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์บอกได้เลยวันนี้คุณจะมีเงินเข้า นะประสบผลความสำเร็จมีความมั่นคง มีโอกาสที่เกี่ยวข้องกับบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยหรือมรดก นะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์ นะชาวราศีมังกรนะครับดวงชะตาคุณเนี่ยระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพ โรคพยาธิต่างๆนะต้องระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวข้องกับโรคกระดูกนะปวดตามข้อลำไส้ ภูมิแพ้ด้วย นะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะเกี่ยวข้องกับ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ ในดวงชะตา โอเค มาถึงดูดวงตามลัคนาราศีกันอย่างรวดเร็ว มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยวันนี้ขอให้คุณปล่อยวาง นะครับทำจิตใจให้สงบ เข้าไว้เป็นการดี ดาวประจำตัวของคุณนะครับ ถึงแม้ว่ามีความเสียหายใดๆก็แล้วแต่เนี่ย มันก็จะไม่ส่งผลเกิดขึ้นกับคุณ นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะ คลี่คลายไปด้วยตัวของมันเองนะ ส่วนในด้านการเงินในวันนี้ถือว่าโดดเด่นมาก วันนี้การเงินดี ความรักก็จะมีความเป็นปึกแผ่นที่ดีมั่นคง นะครับ ของชาวลัคนาราศีเมษนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภนะครับดาวพระราหูในวันนี้ดีมาก แหม ถ้าใครเสี่ยงโชคนะหรือเป็นเจ้ามือหวยนะ <laughs> อันนี้ โชคดีมีชัย ประสบผลความสำเร็จคุณจะมีโชคลาภในด้านการงาน สมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จ นะครับ ส่วนในด้านการเงินติดต่อเรื่องเงินเรื่องทองก็มีโอกาสที่จะได้เงินนะ ในดวงชะตาของคุณนะครับ งานดี เงินดีความรักไม่ดีมีเรื่องทะเลาะกัน ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง นะครับจะมีปัญหาในด้านความรัก นะในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนวันนี้นะครับคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะ เหนื่อยในด้านไหนก็แล้วแต่ นะครับการติดต่อเจรจาต่างๆก็ประสบผลความสำเร็จจะมีโชคลาภนะครับแต่ก็ให้ระมัดระวังคำพูดนิดนึง นะครับบางคนอาจจะมีเรื่องเสียหายในเรื่องการงานด้วยนะ กาลีอยู่ภพกรรมะคุณต้องระมัดระวังในเรื่องการงานของคุณด้วยทำอะไรโดยความไม่ประมาท นะครับด้วยเช่นกัน ของชาวราศีเมถุนนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยคุณจะต้องหนักแน่นมั่นคงต้องเข้มแข็ง ต้องดี นะครับในดวงชะตาในความรัก2วันครึ่งนี้ไม่ค่อยดีเป็นปินทุบาท นะคุณจะร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่มสังเกตได้2วันครึ่งนี้คุณจะร้อน นะครับร้อนก็ดื่มน้ำเย็น <laughs> ร้อนก็เดินเข้าห้าง นะ เดินเข้าห้างจะได้เย็นขึ้นมาหน่อยนะ การเงินยังมีเกณฑ์การรายจ่ายต่อเนื่องนะครับก็ต้องระมัดระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสีด้วยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ชาวราศีสิงห์ นะครับก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภดีๆในดวงชะตาการงานวันนี้ถือว่ามั่นคงมาก นะครับสมัครงานก็มีโอกาสได้งานการงานไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคใดๆ นะครับ การเงินก็ได้เงินอยู่แล้วนะไม่ได้มีปัญหานะครับ มีอะไรไหมชาวราศีสิงห์ ไม่มีแล้วนะครับต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ชาวลัคนาราศีกันนะครับ งานในวันนี้ติดต่อประสานงานอะไรก็ เป็นปกติ นะครับจะมีโชคลาภแต่ละผลประโยชน์จากงานด้วย นะครับ ระมัดระวังจะมีปัญหาในด้านความรักมากกว่านะจะทะเลาะกันชาวราศีกันนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล ชาวราศีตุลในกรรมะปุตตะ คืองานคุณเนี่ยงานใหม่ๆไอเดียความคิดนู่นนี่นั่นก็เป็นผลดีงานที่คุณทำก็จะมีชื่อเสียงประสบผลความสำเร็จ นะครับวันนี้งานได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือนะครับ แต่เป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะที่จะช่วยเหลือคุณ นะครับในดวงชะตา การเงินก็มีรายจ่ายอยู่แล้ว นะครับเลยก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ราศีพิจิกจะมีปัญหากับบริวารต้องระมัดระวังนิดนึง นะครับความรักของคุณก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับมีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงที่ดี นะการเงินทำธุรกรรมก็ผ่านประสบผลความสำเร็จนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูนะครับวันนี้จ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่อยู่ นะ พนันกันได้เลยนะครับคุณจ่ายแน่นอนจ่ายเยอะมากเป็นพิเศษต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับอาจจะมีเรื่องเสียหาย ญาติพี่น้องมีปัญหา นะครับอะไรก็ไม่รู้นะแต่ในด้านการเงินนะครับก็ยังพอที่จะมีเงินเข้ามาให้หมุนบ้างนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร มังกรวันนี้สุขภาพร่างกายคุณก็จะเริ่มดีขึ้น ในระดับหนึ่ง นะครับมีโอกาสที่ดีในด้านการงาน นะครับจะมีความมั่นคงนะแต่ให้ระมัดระวังอาจจะมีปัญหากับเพื่อน ฝูงนิดนึงนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมราศีกุมมีเรื่องเสียเงิน <laughs> นะระมัดระวังปัญหาเรื่องเสียเงิน นะครับงานก็มีปัญหาอีกต่างหาก นะครับต้องทำใจเย็นๆนิดหนึ่งนะอาจจะมีปัญหานะครับ ส่วนในด้านความรักเนี่ยดาวคนรักคู่ครองก็อยู่ในภพปุตตะ คนรักคู่ครองเป็นคนที่ขยันขันแข็งในการทำงาน นะครับก็ถือว่าดีแต่อาจจะไม่ค่อยที่จะมีเวลาให้คุณมากนักสักเท่าไหร่ นะครับแต่ให้ระมัดระวังเรื่องเสียเงินนะชาวราศี กุมนะครับ ต่อมา ชาวลัคนาราศีมีน มีนเนี่ยแหม ระมัดระวังนิดนึงนะมีดบาดกระดาษบาด ไม้ลูกชิ้นทิ่มนะเสี้ยนตำ นะระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับส่วนด้านการงานของคุณเนี่ยดาวพระพฤหัสบดีก็อยู่ในภพลาภะเครดิตดีครับการงานไม่ได้มีปัญหาใดๆ นะความรักของคุณนะครับคนรักคู่ครองก็อยู่ในโอวาทดี วันนี้พูดคุยดีไม่ได้มีปัญหานะครับ โอเคอันนี้คือครบแล้วนะในดวงชะตา เดี๋ยวต่อมาเลยนะครับ เสี่ยงทาย <coughs> นะแล้วคุณก็เลือกเอานะครับมีไพ่ทั้งหมด3ใบนะ เสี่ยงทายดวงชะตานะครับเดี๋ยวรอให้มีเวลามากกว่านี้หน่อยเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนดวงต่างหากขึ้นมา คำนวณแล้วก็ให้เลือกอีก นะครับ <coughs> อาจจะเป็นเดือนหน้าค่อยว่ากัน เปลี่ยนไปเรื่อยนะ ใบแรก ใบที่1นะครับ ใบที่2ชึบใบที่3 ให้เวลานะครับ10 วิทำสมาธิแล้วก็เลือกนะครับ โอเคครบแล้วนะใบที่1นะครับของคุณได้ เด็กถือเหรียญ นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยคุณเป็นคนที่ขยันขันแข็งเอาจริงเอาจัง นะในด้านการงานรู้สึกว่าคุณจะเบื่อหน่ายในการทำงาน นะครับคุณจะมีความรู้สึกแบบนั้นแต่ถ้าใครกำลังหางานทำอยู่มีโอกาสที่จะได้งานทำแต่การเงินจะเข้ามาแบบช้าๆนะครับ slow motion แต่ก็ยังพอที่จะเข้ามานะความรักความสัมพันธ์ก็จะพัฒนาจากเพื่อน นะครับมาเป็นแฟนได้นะครับ โอเคต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่2ของคุณได้เด็กถือถ้วย ในดวงชะตาเนี่ยคุณจะมีเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับ นะเป็นคนที่น่ารักดีการงานอาชีพเกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงนะครับงานหลังฉากหรือเกี่ยวข้องกับ ช่างแต่งหน้าหรือออกแบบของสวยของงามถือว่าดี นะครับ การเงินของคุณรู้สึกว่าเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นักคุณยังมีความสนุกสนานในการใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายแต่ก็จะมีโชคลาภลอยเข้ามาด้วยนะครับ ในด้านความรักของคุณเนี่ยจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป นะครับอย่างช้าๆ นะแต่ถ้ารีบร้อนเนี่ยไม่เป็นผลดีนะในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่3 3ดาบโอ้ นะในดวงชะตาคุณอาจจะคิดเปลี่ยนงานย้ายงาน นะครับหุ้นส่วนมีปัญหาระวังตกงานด้วยนะครับ ช่วงนี้ตกงานกันเรื่อยๆนะ <laughs> ระวังหน่อยนะส่วนในด้านการเงินระวังเงินหายมีเรื่องเสียทรัพย์ นะครับความรักก็แหมมีปัญหาพลัดพรากเลิกลากัน <laughs> ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ คนที่เลือกไพ่ กองที่3นะ ใบที่3โอเคก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะครับถ้าใครสนใจมาดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะสมาชิกแฟนคลับของอาจารย์หลายคนนะครับแฟนคลับเก่าๆดั้งเดิมดึกดำบรรพ์นะโอ้ยมาดูดวงชะตากับอาจารย์เป็นประจำเลยขอบคุณมากนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ